ในรอบเพียงแค่2วันที่ผ่านมานะฮะ ชาวปาเลสไตน์เนี่ยเสียชีวิตไปเนี่ย121คนนะจาก ปฏิบัติการ121คนนะจากปฏิบัติการที่อิสราเอลนั้นเนี่ยโจมตีใน เมืองที่เรียกว่าข่านยูนิสนะฮะ ซึ่ง เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่นองเลือดที่สุดนะใน สงครามในครั้งนี้นะฮะ โดยอิสราเอลนั้นเนี่ยได้กดดันนะเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นอพยพ ไปยังบริเวณที่อิสราเอลนั้นต้องการให้อพยพไปนะฮะแต่ก็ มีการโต้ตอบนะจากทางฝั่งนะของปาเลสไตน์นะฮะ ซึ่งถ้าเราดูยุทธศาสตร์นะของอิสราเอลหรือว่าเราดู เรียกได้ว่าปฏิบัติการของอิสราเอลในเวลานี้นะฮะ เรียกได้ว่าที่จริงไม่ได้อยู่แค่ในกาซานะแต่ว่าอยู่ในเขตเวสต์แบงก์ด้วยนะฮะในกาซานั้นเนี่ย เวลาผ่านไปเนี่ยดูเหมือนกับว่า จะเห็นเจตนาของอิสราเอลมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อิสราเอลนั้นเนี่ยเจตนาก็คือต้องการที่จะยึดครองฉนวนกาซานะโดย สมบูรณ์ นะฮะหมายความว่า เมื่อเสร็จสิ้นสงครามนี้ไปหากว่ามีการหยุดยิงนะฮะ อิสราเอลนั้นจะเป็นผู้ยึดครองแล้วก็เป็นผู้จัดการนะการปกครองนะในฉนวนกาซาเองนะ แต่ว่าก็นำมาสู่นะแรงต้านนะจากฝั่งกลุ่มต่อต้านต่างๆนะในฉนวนกาซานะโดยเฉพาะกลุ่มฮามาสนะ แล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งก็คือในเขตเวสต์แบงก์นะฮะซึ่ง ทางอิสราเอลนั้นเนี่ย ได้ ข่มขู่ไว้ก่อนหน้านี้นะว่าถ้าหากว่าตัวของ ศาลโลกเนี่ยได้มีคำวินิจฉัยว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยนะได้ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะหรือว่าละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนั้นเนี่ยก็ อิสราเอลนั้นจะยึดนะบริเวณที่เรียกว่าเขตเวสต์แบงก์นี้ด้วยนะ ทำให้ก็มีปฏิบัติการนะโจมตีเข้าไปในเขตเวสต์แบงก์ด้วยมีผู้เสียชีวิต มากมายนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งสองพื้นที่ทั้งเวสต์แบงก์แล้วก็กาซานั้นเนี่ยนะฮะก็เป็นพื้นที่ที่ยังคงเดือดนะใน ปัจจุบันนะฮะ โดย ใน พื้นที่ที่เรียกว่าคานยูนิสนั้นเนี่ย มีรายงานว่าผู้คน 150,000 คนนะถูกบังคับให้อพยพนะในวันเดียวนะฮะเพื่อไปยังพื้นที่ที่อิสราเอลนั้นต้องการให้อพยพไปนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะสอดคล้องกับสิ่งปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งนะที่เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะซึ่งปรากฏว่า จีนนั้นได้เซอร์ไพรส์เวทีโลกนะเมื่อได้นำกลุ่มการเมืองต่างๆนะในปาเลสไตน์ที่เคยขัดแย้งกันเนี่ยมาร่วมลงนามจัดตั้งรัฐบาลปรองดองแห่งชาติชั่วคราวนะณกรุงปักกิ่งนะ ที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์เพราะว่าอะไรนะฮะ ประการที่หนึ่งก็คือว่า กลุ่มการเมืองในปาเลสไตน์เนี่ย ก็ไม่ได้เป็นเอกภาพนะที่ผ่านมานะฮะมีการแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มฟาตาห์นะซึ่งก็ปกครองบริเวณเขตเวสต์แบงก์แล้วก็กลุ่มฮามาสซึ่งปกครองในบริเวณฉนวนกาซา เริ่มต้นความขัดแย้งนั้นเนี่ยในปี 2006 นะเมื่อมีการ เลือกตั้งนะในปาเลสไตน์ในเวลานั้น Palestinian Authority ผลการเลือกตั้งเนี่ยปรากฏว่าทางกลุ่มฮามาสนั้นชนะการเลือกตั้ง แต่ว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาอิสราเอลแล้วก็ยุโรปหลายชาตินั้นไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง กล่าวหาว่าฮามาสนั้นเป็นภัย คุกคามต่อความมั่นคงของอิสราเอลนะฮะทำให้ต่อมาเนี่ย ปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์นั้นก็ถูกปกครองโดยกลุ่มฟาตาห์ภายใต้รัฐบาลบริหารแห่งชาติปาเลสไตน์หรือว่า PA นะส่วนกาซานั้นก็ถูกปกครองนะด้วยรัฐบาลฮามาสนะปาเลสไตน์จึงเหมือนประเทศที่มีสองรัฐบาลนะนับจากนั้นนะความขัดแย้งของกลุ่มฟาตาห์แล้วก็ฮามาสเนี่ยก็เรียกได้ว่า ไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปได้เป็นระยะเวลาเป็น10ปีที่ผ่านมานะฮะมีความพยายามที่จะไกล่เกลี่ยกันหลายครั้งแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทำได้แต่ว่าสงครามในกาซานับตั้งแต่ เดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้นเป็นปัจจัยขับสำคัญที่ทำให้การหันหน้า มาปรองดองกันระหว่างกลุ่มทางการเมืองใน ปาเลสไตน์โดยเฉพาะ2กลุ่มใหญ่นี้เกิดขึ้นนะเพราะว่า ทางอิสราเอลนั้นเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่จะต้องการยึดครองกาซานะโดยสมบูรณ์แล้วก็อิสราเอลประกาศนะพยายามหา solution ว่า ถ้าหากว่ายึดครองกาซาโดยสมบูรณ์นั้นเนี่ยนะฮะ ทางการเมืองการปกครองนั้นเนี่ยก็ จะ มีแนวทางทั้งจะให้ชาติอาหรับเนี่ยมาร่วมกันจัดตั้งคณะปกครองนะในฉนวนกาซา ฮามาสจะไม่ได้อยู่ในฐานะผู้ปกครองอีกต่อไป อิสราเอลบอกว่าจะไม่มีฮามาสอีกต่อไปหลังสงครามในครั้งนี้นะแสดงความมั่นใจเช่นนั้นนะ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นแรงขับเนี่ยที่จะทำให้ฮามาสแล้วก็ฟาตานั้นเนี่ย มือกันนะเพราะว่าถ้าหากว่าไม่จับมือกันนั้นเนี่ยอิสราเอลนั้นก็มีแนวโน้มที่ว่าจะยึดครองนะกาซาเนี่ยโดยสมบูรณ์นะแล้วก็นำเอาคนนอกหรือเข้ามาปกครองนะพวกเขาก็เลยจะต้องมาจับมือกันนะก็เป็นเหตุให้จีนนะซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราติดตามการเมืองระหว่างประเทศนะในตะวันออกกลางเนี่ยจะเห็นว่าในยุคหลังสงครามเย็นที่ผ่านมาประเทศที่ทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยความขัดแย้งนะฮะมักจะเป็นบทบาทของสหรัฐอเมริกานะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยบทบาทของจีนเนี่ยปรากฏขึ้นในช่วงหลังที่ผ่านมานะฮะ ที่เราจำ กันได้เนี่ยก็คือนับตั้งแต่ปีก่อนนะเมื่อทางจีนนั้นเนี่ยได้จับมือเอาอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียนั้นเนี่ยไปลงนามนะ ที่จะปลองดองกันนะที่กรุงปักกิ่งนะ แล้วก็ตามมาด้วย เดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยจีนก็ได้พยายามเอากลุ่มฟาตาแล้วก็ฮามาสนั้นมาปลองดองกันแล้วก็ มาสำเร็จนะในวันอังคารที่ 23 กรกฎาคมนะที่ผ่านมานะ ฮามาสฟาตาแล้วก็กลุ่มทางการเมืองอีก 12 กลุ่มนั้นก็ได้มาร่วมลงนามจัดตั้งรัฐบาลปรองดองแห่งชาตินะชั่วคราวนะ โดยมีการลงนามนะใน เอกสารในข้อตกลงที่เรียกว่าเอกภาพแห่งชาตินะมุ่งเป้าไปที่การรักษานะการควบคุมของชาวปาเลสไตน์เหนือฉนวนกาซานะหากว่าสงครามอิสราเอลนั้น สิ้นสุดลงนะหลังจากการเจรจาเข้มข้นกัน3วันสุดท้ายก็สามารถที่จะตกลงกันได้นะโดยจีนนั้นเป็นเจ้าภาพนะฮะ ซึ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ย ความไร้เอกภาพในการเมืองปาเลสไตน์นั้นเนี่ยเป็นประโยชน์กับทางอิสราเอลนะเพราะว่า เมื่อปาเลสไตน์ขัดแย้งกันทะเลาะกันอิสราเอลก็ใช้โอกาสนี้เนี่ยในการที่จะ dominate ควบคุมนะ ทางปาเลสไตน์นะ ไม่สามารถที่จะเข้มแข็งขึ้นมาได้นะแต่ว่าเหตุการณ์ในกาซาที่ผ่านมานั้นเนี่ยทำให้กลุ่มการเมืองในปาเลสไตน์นั้นหันหน้าที่จะมาจับมือกันนะเพื่อที่จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็ต่อต้าน อิสราเอลนะฮะ ซึ่งบรรยากาศเช่นนี้เนี่ยก็ไม่ได้จะเป็นประโยชน์กับทางอิสราเอลนะถ้าเราลองวิเคราะห์ดูนะฮะ เป็นเอกภาพในปาเลสไตน์นั้นเนี่ยจะเป็นผลเสียกับอิสราเอลมากกว่านะฮะทำให้อิสราเอลนั้นเนี่ยปกครองได้ยากขึ้นนอกจากนั้นแล้วเนี่ย การที่อิสราเอลนั้นมุ่งหมายที่จะยึดครองกาซาโดยสมบูรณ์นั้นเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่สิ่งที่ง่ายดายเลยนะเพราะว่า ล่าสุดนะจากการโจมตีที่คานยูนิสนั้นเนี่ยอิสราเอลก็เผชิญการตอบโต้กลับนะอย่างรุนแรงนะจาก ทางฝั่ง ผู้ติดอาวุธนะของฝั่งปาเลสไตน์ ฮามาสแล้วก็กลุ่มต่างๆนะทำให้ดูเหมือนกับว่าความขัดแย้งในครั้งนี้เนี่ยนะจะ การใช้กำลังของอิสราเอลนั้นเนี่ยจะยากที่จะประสบความสำเร็จในปัจจุบันครับคุณอิกครับ
ต่อให้จบนะครับแต่กว่ากาซาจะสร้างเมืองกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย โอ้มันน่าจะแทบเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า
ครับ ถ้าเราดูการโจมตีของอิสราเอลนั้นดูเหมือนว่าหนึ่งในเจตนานั้นก็คือว่าทำให้กาซานั้นเนี่ยไม่สามารถเป็นที่ที่มนุษย์จะอยู่อาศัยต่อไปได้ฮะ คือการถล่มให้ราบคาบนะ ตึกต่างๆถล่มให้หมดให้ราบคาบนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยการถล่มของอิสราเอลนั้นไม่ได้หมายความว่าอิสราเอลนั้นจะสามารถยึดครองได้อย่างแท้จริงสุดท้ายผู้คนก็ยังคงหลงเหลือนะแล้วก็ยังคงที่จะต่อสู้ต่อไปนะ คนจะอยู่อาศัยได้ต่อไปหรือไม่นั้นเนี่ยนะผมคิดว่าผู้คนเหล่านี้ก็ยังคงอยู่นะแล้วก็ถ้าหากว่า ความขัดแย้งนี้มันยุติลงนะสมมุติว่ามันไม่ใช่เป็นลักษณะเป็นชัยชนะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสุดท้ายก็ต้องถอยกันไปนั้นเนี่ยนะการบูรณะนะ กาซานั้นเนี่ยก็คงคิดว่ามาจากหลากหลายทิศทางนะบรรดาชาติอาหรับต่างๆก็พร้อมที่จะ เข้ามาช่วยนะในการ บูรณะนะคนกาซาไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะเจอมาแล้วหลายครั้งเนี่ยมีความขัดแย้งกันมาตลอดแต่ว่าก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะฟื้นคืนมาได้ ทุกรอบแม้ว่ารอบนี้จะเป็นรอบที่หนักหนาสาหัสที่สุดครับคุณนิกครับ
ชีวิต
โอ้โห
ประชาชนผู้บริสุทธิ์ครับ ก็ ก่อนหน้านี้ก็โจมตีทั้งราฟาทั้งข่านยูนิส แล้วก็ทั้งกาซาซิตี้ตอนเหนือ ก็ทำผู้คนเสียชีวิตไปจำนวนมาก ตอนนี้ผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ย 38,300 กว่าคน แล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ย 80,000 กว่าคนแล้วครับ
อืม
ซึ่งผู้บาดเจ็บนี้ยังไม่นับคนที่ถูกถล่มและจมอยู่ในนั้นซึ่งคาดว่าประมาณ10,000 คน คนที่จมอยู่ใต้ของซากปรัก
อืม ครับแต่อีกนัยยะหนึ่งการที่ฝั่งของกาซาหมายถึงว่าเขายังสามารถยันฝั่งของอิสราเอลได้นานขนาดนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นอะไรครับอาจารย์
ตอน โอกาส คิดเดียวว่า จะไม่จบ ทีนี้ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่อง ความอะไรความโหดแหละที่จะแสดงอำนาจแล้วก็การเข็นฆ่าออกไปให้หมดสิ้นมันไม่ใช่เรื่องของการกล่าว ฮามาสที่อ้างอิง แต่ว่าก็รู้อยู่ว่าคงทำไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องของเนทันยาฮูที่จะต้อง พยายามแสดงความโหดครั้งสุดท้ายเพื่อลดความกดดันทางการเมืองภายใน นอกจากนี้ก็จะต้องไปขยายสงครามไปรบที่เลบานอนต่อเพราะว่าถ้าสงครามตีเกิดเจรจาสันติภาพเมื่อไหร่เนี่ยเนทันยาฮูก็คงต้องติดคุกแล้วครับ
อืมอืมเนี่ยอย่างล่าสุดเขาเพิ่งจะ ใช้คำว่าไปถล่มที่หมู่บ้านในเลบานอนนะฮะอาจารย์
ไม่ได้ มีกองกำลัง ครับที่สำคัญแล้วกองทหาร ที่มาไนคือคริสเตียน แล้วก็ ดรูซแล้วก็ พวกอิสลามที่อยู่ซุนนีและชีอะห์ เพราะงั้นไม่ได้เกี่ยวกับ ฮิซบุลลอฮ์นี่ก็ถือว่าเป็นกองกำลังหนึ่งแต่ได้รับคำสั่งเหมือนกัน กลุ่มมุสลิมทั้งซุนนีชีอะห์แล้วก็ดรูซเพียงแต่ว่า คริสเตียนโรมันไนเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ที่จะไปเปิดศึกกับอิสราเอลครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้แสดงออกในรูปรัฐบาลเนี่ยรัฐบาล ไม่มีนโยบายที่ชัดเจนที่จะไปรบกับอิสราเอล แต่ว่าฮิซบุลลอฮ์นี่ตั้งใจแน่วแน่ที่จะช่วยชาวกาซาครับก็เลยประกาศศึกกับ อิสราเอลเป็นการเรียกว่าส่วนตัว
นี่มันมีประเด็นนะครับที่บอกว่าเอ๊ะทางฝั่งของอิสราเอลดูเหมือนจะไปสังหารหน่วยเนเวลเหรอฮะอันนี้คือหน่วยอะไรครับอาจารย์ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยฮะ
ผม
จีฮัด
เอ่อ ไม่ไม่ยังไม่ get เหมือนกันตรงนี้ครับที่เป็นข่าวมาครับอันนี้ยังสำหรับผมยังไม่มีข้อมูลครับ
อืม อ๋อครับครับแต่ถ้าดูตามข่าวอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของฮูตีก็โดนใช่ไหมครับก็โดนถล่มเห็นเรือเนี่ยโอ้โหไฟลุกโชนเลย
ก็คือทางสหรัฐก็พยายามที่จะจัดการกับฮูตีแต่ว่าก็คงยากครับเพราะฮูตีเป็นนักรบจรยุทธ์อ่ะแล้วก็ได้อาวุธเติมเต็มจากทั้ง รัสเซียแล้วก็ทางฝั่งอิหร่านจำนวนมากนะครับ ทั้ง จรวดไฮเปอร์โซนิกด้วยนะครับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกซึ่งก็ยากจะจัดการแล้วก็ฮูตีก็มีทั้งโดรนทำลายใต้น้ำแล้วก็โดรนเหนือผิวน้ำด้วยแล้วก็โดรนทางอากาศด้วย เพราะงั้นถึงถูกโจมตีก็แถวท่าเรือฮูไดดะหรือว่า ซาน่าเนี่ยก็ เขาก็เคลื่อนย้ายหลบหนีครับเพราะว่าขนาดรบกับซาอุเป็นปีเขายังอยู่ได้สู้ได้นี่เขาเคยชินกับความลำบากยากแค้นนะครับ
อืมครับมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งสมรภูมิที่ทำให้เกิดความยืดเยื้อไปได้อีก
อันนี้ทำให้อิสราเอลเสียหายมากโดยเฉพาะในเมืองท่าอีแลตนะครับซึ่งเคยทำรายได้อิสราเอลโดนมากเป็นไหมเมืองท่าใหญ่เป็นอันดับ3ของอิสราเอลที่ค้าขายกับเอเชียอิสราเอลเนี่ย ไม่ต้องผ่านคลองสุเอซโดยผ่านเมืองท่าอีแลตนี่แหละครับแล้วออกอ่าวอักบาเข้าทะเลแดง นี้ตอนนี้เมืองท่าอีแลตถูกทำลายเสียหายมากจนกระทั่ง ไม่มีเรือเข้ามาจอดเทียบสินค้าแล้วนะครับเพราะงั้นตรงนี้อิสราเอลประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจรุนแรงพอสมควร นะครับส่วนทางเมืองท่าไฮฟา ก็ถูกโจมตีโดยกองกำลังติดอาวุธในอิรักนะครับซึ่งก็ได้รับขีปนาวุธจำนวนมากจากอิหร่านด้วยครับ
อ๋อครับแต่ถ้าดูจากข่าวของ CNN เนี่ยเขาบอกว่าตอนเนี้ย ฝั่งของอิสราเอลเนี่ยสามารถเขาใช้คำว่าปลิดชีพเลยครับปลิดชีพแกนนำของฮามาสได้เกินกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว เอ๊ะอย่างนี้น่าจะทำให้ฮามาสน่าจะอ่อนกำลังลงไหมฮะถ้าเป็นไปตามข่าวนี้
ก็ คือมันก็มีความเป็นไปได้ก็กองกำลังของฮามาสเนี่ยพูดถึงแล้วเนี่ย ถ้าจะนับจำนวนหรือว่านับคนเนี่ยมันอ่อนด้อยกว่าอิสราเอลนะแต่เขาใช้ยุทธวิธีในการรบแบบ จรยุทธ์นะครับ
อืม
ว่าการฆ่าใจ เขาไม่มีรถถังเขาไม่มีเครื่องบินใช่ไหมเพราะงั้นเขาก็เสียเปรียบอยู่ละ อย่างไรก็ตามเนี่ยการที่รบมาตั้งแต่9 เดือนเนี่ยมันไม่น้อยนะแสดงว่าอิสราเอลเขาไม่สามารถจะจัดการเผด็จศึกได้ ส่วนยุทธวิธีอิสราเอลเนี่ยเขาต้องการ quick war เพราะว่าอันนั้นจะเป็นผลกระทบต่อเศรษฐกิจเขาทีนี้เมื่อไม่สามารถจะยุติศึกได้ภายในเวลารวดเร็วอย่างที่คาดว่า1 อาทิตย์จบเนี่ย เศรษฐกิจอิสราเอลเนี่ยเสียหายมากค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณวันละ 10,000 ล้านบาทนะครับ
อืม อย่างตอนนี้เราจะเห็นว่าหมากของอิสราเอลดูเหมือนจะพยายามยึดทางฝั่งของกาซา นะครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่ามันเป็น จุดเดียวในพื้นที่ปาเลสไตน์นะครับที่อิสราเอลไม่สามารถส่งกำลังเข้าไป ยึดครองในก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ก็ไปเลยพยายามจะรุกแล้วก็จะกวาดล้างคนในนั้นแต่ว่าคนตั้ง2.3 ล้านคนเนี่ยตอนนี้ตายก็เป็นแสนนะครับที่ตายอ่ะเพียงแต่ว่าสถิติมันไม่ถึงเท่านั้นแหละแต่ว่าก็ยังมีเป็นล้านจะให้เขาไปอยู่ไหนอียิปต์ก็ไม่ยอมให้เขาอพยพไปอยู่และอิสราเอลก็ไม่ยอมให้เขาไปอยู่ที่อื่นเนี่ยแล้วจะทำไงนอกจากต้องฆ่าเขาให้หมดหรืออย่างไรครับ
อืม อืมครับครับซึ่งถ้าเจตนาของฝั่งของอิสราเอลก็คือน่าจะใช้จังหวะนี้ในการเอาเขาเรียกอะไรคือ จบจบทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะฆ่าทั้งหมด
ฆ่า ฆ่าให้หมดด้วยจบเกม
<chuckles>
คือฆ่าให้หมด
หาคำพูดอยู่ครับอาจารย์
เออ ฮะ
เอออ๋อนั่นคือ
พูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆ
จุดประสงค์อืม
<laughs> มันไม่ใช่เรื่องการแก้แค้นแล้วใช่ไหม
อืม ครับ
อันเนี้ยไม่ใช่การแก้แค้น
อืม
ถ้าจะอ้างสงครามวันที่6 ตุลาเอาที่7 ตุลา คนอิสราเอลตายพันกว่าคน แล้วจำนวนนี้ที่เสียชีวิตนะครับ จำนวนหนึ่งก็เป็นหลายร้อยคนเนี่ยตายโดยอาวุธของอิสราเอลเองเพราะว่ามันมีการพิสูจน์แล้วแล้วสื่ออิสราเอลก็ลงแล้วว่า ถูกยิงจากอากาศ การถูกยิงจากอากาศมันมาจากเฮลิคอปเตอร์ซึ่งก็มีแต่หน่วย IDF หรือ IOF ของอิสราเอลนั่นแหละครับ
อาจารย์ช่วยวิเคราะห์กรณีที่ทางฝั่งของฮิสบุลเลาะห์นะครับขู่อิสราเอลนะครับที่ใช้คำว่าจะแทบไม่เหลืออะไรเลยจะไม่เหลือแม้กระทั่งรถถังแล้วก็ใช้คำว่า
ครับ
go to hell คือ
อืม
ลงนรกนะฮะ
ครับครับก็คือ ถ้าเรามองเป็นกลางๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับที่จะไปทำอย่างนั้นนะ มันเป็นสงครามวาทกรรมมากกว่าแต่ฮิสบุลลอฮ์นี่มีขีปนาวุธจำนวนหลายร้อยลูกทีเดียวแล้วนี่ก็ถล่มอิสราเอลด้วยขีปนาวุธจำนวนไปหลายหลายร้อยละแล้วก็ยังมีอีกหลายร้อยที่ได้รับการเพิ่มเติมมาจากทั้งอิหร่านและรัสเซียนะครับรวมทั้งไฮเปอร์โซนิกเพราะงั้นอิสราเอลจะไม่มีวันสงบศึกครับ ไม่มีวันสงบสุขตราบใดที่ยัง ไม่ตกลงในข้อตกลงสันติภาพกับฮามาสแล้วก็ สร้าง ประเทศขึ้นมาใหม่ด้วยการร่วมมือกับสหประชาชาติ แล้วก็ทำตามมติของ Two State แต่ตราบใดที่จะคิดจะยึดครองดินแดนของเขาเนี่ย คนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเพราะเขาไม่มีที่ไปเขาไม่มีหลังชนฝาเขาก็ต้องต่อสู้การต่อสู้ซึ่งได้รับความเห็นใจจาก ทั้งอิหร่านและก็กำลังติดอาวุธจากอิรักจากซีเรียแล้วก็ฮิสบุลลอฮ์ในเลบานอนเนี่ย ก็จะอยู่กันสงบสุขได้อย่างไร อิสราเอลคิดหรือว่าหลังจากยึดดินแดนได้แล้วตัวเองจะสถาปนารัฐได้อย่างมั่นคง เศรษฐกิจตัวเองจะยืนอยู่ได้โดยที่ไม่รับการช่วยเหลืออันนี้คือปัญหาที่ต้องมองไม่ใช่คิดเอาแต่ได้อย่างเดียวครับ
อืมครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ ฮิสบุลลอฮ์เนี่ยเข้ามาประกาศแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าอิสราเอลไปถล่มหมู่บ้านที่เลบานอนแล้วก็ถ้าตามภาพข่าวอาจารย์คือมันโอ้เด็ก เสียชีวิตเยอะมากนะครับ
ใช่คืออิสราเอลไม่แคร์แล้วเป้าหมาย
อืม มันมีแรงจูงใจอะไรอะครับ
คือเป้าหมายเนี่ยเขาต้องการทำลายเผ่าพันธุ์นะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพราะงั้นเด็กเด็กนี่คือเป้าหมายที่ง่ายสุดไงทำลายง่ายแล้วก็เป็นการ
อ๋อ
ฆ่าตัดตอนอ่ะจะเรียกว่าอย่างนั้นนะเนาะคือแม่มันเจริญพันธุ์ขึ้นมาสู้รบกับตัวแต่ว่าคนเหล่านี้เขาไม่กลัวเพราะว่าคือยังไงเขาก็ต้องสู้อ่ะเขาไม่มีที่ไปจะให้เขาไปไหนเขาก็ต้องร่วมรบแล้วก็ที่สำคัญคือ
อืม
มันเพื่อความเป็นธรรมความยุติธรรมเขาถูกกดขี่เขาก็ต้องต่อสู้ และประเด็นสำคัญเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าอิสราเอลเนี่ยไร้มนุษยธรรมแล้วก็ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศมาโดยตลอด
เขาบอกอิสราเอลเนี่ยถ้าอิสราเอลยึดได้หมดนะครับคิดว่าผลร้ายที่กำลังจะตามมามันคือเรื่องอะไรเหรอครับ
ก็จะมีการเข่นฆ่ากันอีกเยอะแล้วครับ แล้วคนที่จะถูกเข่นฆ่ามากก็คนปาเลสไตน์ แต่ว่าเขาก็ไม่ ยอมอยู่เฉยๆเขาก็ต่อสู้เวลานี้อิสราเอลก็พยายามยั่วยุอย่างเช่นเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิสราเอล ซึ่งอยู่ขวาจัดเนี่ยก็ อยู่ๆก็ไปบุกเข้าไปใน มัสยิดอัลอักซอ นะครับที่ในเยรูซาเล็มซึ่งเป็นเขตของมุสลิมเพื่อไปยั่วยุให้คนปาเลสไตน์ลุกขึ้นมาลุกฮือขึ้นมาต่อต้านจะได้ถือโอกาสฆ่าอีกครับ แต่ว่า คิดว่ามันจะสงบได้อย่างนั้นเฉยๆหรือเปล่าผมว่ามันไม่มีวันสงบหรอกครับ